สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Maikaen Family News ครอบครัวข่าวชาวไม้แก่นกับดิฉันตุ๊กทัศนีค่ะ
ค่ะ ดิฉันตีนุสวัตตีค่ะ
ค่ะ แล้วก็ต้องขอสวัสดีปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันหยุดของหลาย ๆ ท่านที่เดินทางกลับบ้าน ซึ่งภายในพื้นที่อำเภอไม้แก่นได้มีการจัดฉลองการขึ้นปีใหม่ ไม่ว่าจะเป็นบ้านไม้แก่น บ้านใหญ่ บ้านดินเสมอ บ้านสารวัน ในการจัดกิจกรรมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ รวมไปถึงกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปี และทำบุญตักบาตรในวันขึ้นปีใหม่ เพื่อเป็นสิริมงคลพุทธศาสนิกชนในพื้นที่ค่ะ และนอกจากนี้นะคะ เพื่อความปลอดภัยในการเดินทางทางภาครัฐเองได้มีการตั้งจุดตรวจร่วม เพื่อป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภายใต้สโลแกน ขับขี่ปลอดภัยเมืองไทยไร้อุบัติเหตุค่ะ โดยมีหน่วยกำลัง สาม ฝ่าย อพปร ผู้นำท้องที่ ผู้นำท้องถิ่น และจิตอาสาพระราชทาน ร่วมในครั้งนี้ด้วยค่ะ ค่ะ อย่างที่เราทราบกันดีนะคะ ว่าในห้วงปลายเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ ในหลาย ๆ จังหวัดในพื้นที่ภาคใต้ค่ะ ได้เกิดปัญหาอุทกภัย น้ำท่วมอย่างหนัก รวมไปถึงอำเภอไม้แก่นของเราก็เช่นกันค่ะ ซึ่งได้รับผลกระทบอย่างหนักหน่วงทั้งอำเภอค่ะ ท่านนายอำเภอไม้แก่นได้มีการสั่งการช่วยเหลือผู้ประสบภัยอย่างรวดเร็ว โดยได้มีการจัดทำครัวช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย และยังได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน ผู้นำท้องที่ ผู้นำท้องถิ่น ทั้งในและนอกพื้นที่ค่ะ นำเครื่องอุปโภคบริโภคมาช่วยเหลือแก่ผู้ประสบอุทกภัย มอบถุงยังชีพค่ะ
ภารกิจสุขนี้ที่ไม้แก่น ภายใต้การขับเคลื่อนของนายอำเภอไม้แก่น ได้ดำเนินกิจกรรมเข้าวัดในวันพระและวันสำคัญทางศาสนา เพื่อเป็นการส่งเสริมประเพณีวัฒนธรรมทำนุบำรุงศาสนาอย่างต่อเนื่อง
สำหรับเกษตรอำเภอลงพื้นที่ตรวจประเมินพื้นที่ประสบอุทกภัยเสียหายทางการเกษตรด้านพืช เพื่อให้ความช่วยเหลือเกษตรกรที่ยื่นความจำนงเพื่อขอรับความช่วยเหลือด้านการเกษตร ทั้งยังได้มีการจัดกิจกรรมระบบส่งเสริมการเกษตรแปลงใหญ่ เพื่อปรับเพิ่มผลผลิตของเกษตรกรแปลงใหญ่แตงโมในพื้นที่ตำบลไม้แก่น ซึ่งได้มีการวางแผนได้อย่างมีประสิทธิภาพ
กรมการพัฒนาชุมชนได้ประกาศผลการประกวดผ้าลายพระราชทาน ผ้าลายสิริวชิราภรณ์ และงานหัตถกรรมระดับประเทศ ในการนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา ทรงพระราชทานใบประกาศเกียรติคุณ รางวัลผู้เข้ารอบการประกวดระดับประเทศ ประเภทผ้าบาติก ผ้ามัดย้อม ผ้าเขียนเทียน ให้แก่ผู้ที่ผ่านเข้ารอบ ซึ่งนางพาติเมาะ สะดียามู ผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี เป็นผู้แทนพระองค์มอบใบประกาศเกียรติคุณ สองรายหนึ่ง
หนึ่ง
นางสาวฮัสลือเมาะดอมะ กลุ่มวิสาหกิจชุมชนยานิงบาติก ชื่อผลงาน ผ้าบาติกขอรวมใจพัก สอง นางสาวนุรสาวาตียูโซะ กลุ่มสตรีอำเภอไม้แก่น ชื่อผลงาน หัวใจในลายผ้า
ค่ะ และการขับเคลื่อนของชุดปฏิบัติการตำบลนะคะ กำนันผู้ใหญ่บ้าน ได้ดำเนินการประชุมสภาประชาธิปไตยระดับตำบล ประชุมคณะกรรมการกลางหมู่บ้านอาสาพัฒนาและป้องกันตนเอง จัดเวทีประชาคม เพื่อขับเคลื่อนนโยบายภาครัฐ กิจกรรมโครงการต่างๆ ในพื้นที่ และประชาคมเพื่อหารือแนวทางการจัดทำแผน ประสานแผนพัฒนาหมู่บ้าน พร้อมรับฟังปัญหาอุปสรรค ข้อเสนอแนะในการดำเนินงาน เช่น การพัฒนาพื้นที่สาธารณประโยชน์ ปรับภูมิทัศน์ ศาสนสถาน ถนน เพื่อความปลอดภัยของประชาชนผู้ใช้รถใช้ถนน และความสวยงาม สะอาด เป็นระเบียบเรียบร้อยภายในหมู่บ้านตำบลเป็นต้นค่ะ
บ้านป่าไม้ นำโดยผู้ใหญ่บ้านและผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน พร้อมคณะกรรมการหมู่บ้าน มอบที่นอนอเนกประสงค์ และสร้างห้องน้ำในการให้ความช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางในพื้นที่ บ้านโคกนิบงเองนะคะ มีการซ่อมแซมบ้านเรือนราษฎรให้แก่กลุ่มผู้เปราะบาง ให้มีสภาพที่มั่นคงแข็งแรงและปลอดภัยต่อผู้ที่อยู่อาศัยสำหรับบ้านใหญ่นะคะ โดยพุทธศาสนิกชนชาวบ้านใหญ่ได้ร่วมกันขนดินถมอาคารที่กำลังก่อสร้าง เพื่อไว้ใช้เป็นที่พักผู้มาปฏิบัติธรรม ณ วัดมหันตคาม และชุมชนสำโรงบ้านใหญ่มีการประชุมเพื่อแต่งตั้งคณะกรรมการประจำมัสยิดสำโรง
ค่ะ และการรักษาความปลอดภัยในพื้นที่นะคะ เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรไม้แก่น เจ้าหน้าที่ทหารพราน ร้อยทหารพราน สี่สี่ศูนย์ห้า สี่สี่ศูนย์แปด และเจ้าหน้าที่อสกองร้อยอสอำเภอไม้แก่น รวมไปถึงชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน ได้มีการปฏิบัติหน้าที่ประชุมขับเคลื่อนงานด้านการข่าว วางแผนขับเคลื่อนงานบูรณาการหน่วยกำลังสามฝ่าย การซ้อมแผนเผชิญเหตุ เพื่อเตรียมความพร้อมรองรับสถานการณ์ความไม่สงบ คุ้มครองความปลอดภัยของประชาชน การรักษาความปลอดภัยของบุคลากรทางการศึกษา นักเรียนและสถานศึกษาค่ะ
นอกจากนี้การดำเนินงานด้านกิจกรรมมวลชน การตรวจเยี่ยมสถานที่พักที่ไม่ใช่โรงแรม การลาดตระเวนเส้นทาง การเฝ้าระวังสถานที่ราชการและชุมชน การตั้งจุดตรวจ จุดสกัด และจุดตรวจไม่ประจำที่ในช่วงกลางวันและกลางคืน เพื่อตรวจสอบบุคคลยานพาหนะต้องสงสัย สกัดกั้นการเคลื่อนย้ายอาวุธ วัตถุระเบิด สิ่งผิดกฎหมาย อำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่ใช้เส้นทางค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะ การปฏิบัติงานของอำเภอไม้แก่นค่ะ ซึ่งร่วมกันกับทุกภาคส่วนมีการบูรณาการความร่วมมือกันค่ะ และสุดท้ายนี้นะคะ อยากให้ทุกท่านร่วมกันติดตามข้อมูลข่าวสารของพื้นที่อำเภอไม้แก่น ผ่านช่องทาง Facebook ที่ว่าการอำเภอไม้แก่น TikTok และ YouTube Channel ที่ว่าการอำเภอไม้แก่นค่ะ สำหรับวันนี้เราสองคนคงต้องขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ